Let's go เอาช้าก่อนตอนนี้มาเลิกเสแสร้งดูก็รู้ที่ยิ้มน่ะปลอมทั้งนั้นหลอกที่มีก็ปลดมันให้ว่องไวสายตาเธอมันฟ้องตลอด ho ปลดปล่อยตัวตนมาเซ่ สติที่มีประคองให้ดี กะพริบตาทีเดียวเธอก็ back มาทำตัวเป็นคนธรรมดาดีกว่า cosplay เตรียมเลย Mash up, mind blown ถึงเวลา back up Prototype ในตัวฉันยังไงก็ freaky monster เลิกทำตัวเป็นคนดีเถอะตอนนี้มันสายแล้ว rotten จะด่าอะไรก็เชิญ ไม่ได้แคร์เราเอาให้เต็มที่ Poppin' มัวแต่ใจดีไประวังเจ็บตัวนะ Darlin’ คนทุกคนมันไม่ได้เป็นมิตรหรอกนะ toxic อย่างนี้ไม่ได้นะซิ warning MANIAC เรากำหนดมันหลุดไปแล้วยังกับ MANIAC Ping Ping โดบรก MANIAC Frankeinstein เดินให้เหมือนกับ MANIAC MANIAC Haha
MANIAC สติหลุดไปแล้วตอนนี้เรากับ MANIAC
Ping Ping โดบรก
MANIAC เรากับพวกบ้าวันนี้สิคือ MANIAC MANIAC
You're MANIAC ไม่ต้องเก็บซ่อนตัวเองไปหรอกฮะสุดท้ายก็เปิดเผยตัวตนมาสิ มันไม่ได้ง่ายเหมือนกับ life it and live is holding on yeah เลิกซะเธอขอร้องจะไม่ต้องฝืน ที่ยิ้มอยู่บอกเลยว่า no fresh หลอกแค่นี้ก็ปลดมันให้ว่องไวสายตาเธอมันฟ้องตลอด ho โอ้สถานที่เต็มไปด้วยทุ่งระเบิดลูกใหญ่ที่ไม่รู้ว่าจะระเบิดเมื่อไรจะมัน volcano ดูสายลมที่สงบก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเมื่อไรแต่ทุกคนต้องใช้ชีวิตกัน like a seal tornado Poppin' มัวแต่ใจดีไประวังเจ็บตัวนะ Darlin’ คนทุกคนมันไม่ได้เป็นมิตรหรอกนะ toxic อย่างนี้ไม่ได้นะซิ warning MANIAC เรากำหนดมันหลุดไปแล้วยังกับ MANIAC Ping Ping โดบรก MANIAC Frankeinstein เดินให้เหมือนกับ MANIAC MANIAC Haha
MANIAC สติหลุดไปแล้วตอนนี้เรากับ MANIAC
Ping Ping โดบรก
MANIAC เรากับพวกบ้าวันนี้สิคือ MANIAC MANIAC
You're MANIAC แววตามันเต็มไปด้วย lunatic ความรู้สึกที่มีมาคืนนี้ แต่กลับสวยงามทุกคราที่ได้สัมผัสมันเหมือนอย่างเคย เมื่อเวลาเริ่มพ้นผ่านในสุดท้ายมันจะเผยมา ตัวตนนี้ที่ซ่อนไว้รอเพียงแค่เธอ Yeah MANIAC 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 Maniac
MANIAC สติหลุดไปแล้วตอนนี้เรากับ MANIAC
Ping Ping โดบรก
MANIAC เรากับพวกบ้าวันนี้สิคือ MANIAC MANIAC.
You're MANIAC.